คือชื่อนิทรรศการครั้งเนี้ยผม ได้แรงบันดาลใจมาจากแบบ จากคำว่าชนะเนี่ยที่เราได้ยินกันในสังคมที่ผ่านมาบ่อยๆนะฮะก็คือ แล้วผมก็เลยนึกไปถึงสุภาษิตที่เขาพูดว่าความชนะที่มันไม่กลับแพ้อีกใช่ไหมคือความชนะที่แท้จริง นะฮะ ครับคือนิทรรศการครั้งนี้คือผม ผมเตรียมการมาก่อนก็คือมีการวัดพื้นที่ของแกลเลอรี่มาก่อนแล้วก็ทำงานให้ fix กับผนังเลยเพราะผมอยากให้มันมีความสัมพันธ์กันระหว่างพื้นที่กับผลงานเพื่อจะ ได้เหมือนเวลาเราเดินเข้ามาเนี่ยครับมันมันจะได้รับบรรยากาศเหมือนเราได้ไปมีส่วนร่วมในผลงานด้วย แล้วก็ ให้มันมีความเชื่อมโยงกับพื้นที่แล้วก็ให้ผลงานแต่ละชิ้นเนี่ยส่งพลังถึงกันให้มันส่งเสริมซึ่งกันและกันนะครับ ก็คือในนิทรรศการครั้งนี้หลักๆที่เห็นจะเห็นได้ชัดว่าแตกต่างจากที่ผ่านมาก็คือพวกตัวละครในการ์ตูนแอนิเมชันหรือที่เป็น figure นะครับที่ผมมาใส่คือ ผมเห็นว่าไอ้พวกหุ่นพวกเนี้ยมันมี มันมันสามารถแทนค่าค่านิยมของผู้คนในปัจจุบันนี้ได้นะครับ ค่านิยมในการมองคนหรือคุณค่าของสิ่งต่างๆที่ที่เป็นแบบปัจจุบันนะฮะ คือในในชิ้นนี้ครับก็คือถ้าเทคนิคก็คือสีน้ำมันนะครับ ก็คือแต่วิธีการทำงานของผมอ่ะผมจะไม่ได้ทำสเก็ตไว้ล่วงหน้าก็คือ มันอาจจะเริ่มต้นจากการที่ไปได้แรงบันดาลใจมาจากสิ่งของต่างๆที่ที่ผมเห็นและสนใจผมก็จะมาเริ่มวาดลงไปนะครับเหมือนถ้าชิ้นเนี่ยผมก็จะเริ่มวาดจากตัว figure อนิเมะอันนี้อันนี้มาจากเกมนะฮะก็คือ เสร็จแล้วพอเหมือนเป็นจุดเริ่มอันเนี้ยแล้วผมก็จะคิดต่อไปว่าจากสิ่งที่ผมวาดไปแล้วเนี่ยมันสามารถส่งต่อความคิดอะไรกับตัวผมได้บ้างต่อไปหรือในแต่ละขณะเนี่ยผม ไปเห็นสิ่งใดที่มันน่าสนใจเนี่ยแล้วมันสามารถเชื่อมโยงและสร้างความหมายใหม่ในงานได้ผมก็จะหยิบมาใส่ต่อเนื่องไปเรื่อยๆ ครับก็อยากให้เชิญมาชมผลงานนิทรรศการครั้งนี้นะครับก็คือ ผมเชื่อว่าไอ้การดูงานศิลปะเนี่ยจริงๆแล้วการได้สัมผัสกับชิ้นงานจริงคือมาดูผลงานจริงเนี่ยมันจะให้คุณค่าและความรู้สึกได้มากกว่าการดูผ่าน รูปถ่ายหรือสื่อต่างๆเพราะว่าจริงๆแล้วศิลปะเนี่ย โดยเฉพาะงานจิตรกรรมเนี่ยมันจะเป็นการเรียนรู้ที่เราจะได้เรียนรู้และสัมผัสกับมันโดยตรงมากกว่า นะในการดูงานจริงเราจะเห็นถึงความพยายามความตั้งใจและแรงใจของผู้สร้างผลงานคนนั้นนะฮะ ดังนั้นการมาชมนิทรรศการ ให้เห็นผลงานจริงๆเนี่ยมันจึงมีความสำคัญมากนะฮะก็อยากให้ทุกคนมาชมกันนะครับครับขอบคุณครับ